เลเซอร์วัดระดับ สิบสอง เส้น SMLG สามร้อย สินค้ากลุ่มใหม่จาก MASARU ใช้แบตเตอรี่ลิเธียม สองพัน มิลลิแอมป์ แกนเลเซอร์ สาม แกน สิบสอง เส้น ปุ่ม H ควบคุมเส้นนอน และปุ่ม V ควบคุมเส้นตั้ง กดปุ่ม V ค้างเพื่อลดระดับความเข้มแสง และกดปุ่ม H ค้างเพื่อเพิ่มระดับความเข้มแสง กดปุ่มกลางเพื่อเปิดโหมดกระพริบ สั่งงานระยะไกลด้วยรีโมทคอนโทรล มีระบบเตือนเมื่อเครื่องเอียงหรือไม่ได้ศูนย์ กดปิดระบบได้ด้วยการกดปุ่มกลางค้าง มีระดับน้ำสำหรับดูเพิ่มเติม น้ำหนักเครื่องเปล่า ศูนย์จุดสี่เจ็ด กิโลกรัม น้ำหนักเครื่องพร้อมแบต ศูนย์จุดห้าหก กิโลกรัม มีอุปกรณ์ให้ในเซ็ต ประกอบด้วย แบตเตอรี่ ที่ชาร์จ แท่นลิฟต์ แท่นปรับระดับ แท่นแม่เหล็ก แผ่นโลหะสำหรับยึด แว่นกันแสง รีโมท ข้อต่อ คู่มือ ใบรับประกัน ขาตั้ง และกล่องกันกระแทก ทดสอบการใช้งาน วางแนวปูกระเบื้อง ใช้ร่วมกับแท่นปรับระดับ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา แสงสีเขียวชัดเจน จุดตัดเยอะ ประยุกต์ใช้กับหน้างานได้หลากหลาย ใช้วัดระดับ เทพื้นลาดในห้องน้ำ วัดระดับสำหรับติดตั้งลูกบิดประตู ตีเส้นติดตั้งหลอดไฟ วางแนวดาวไลท์ ติดตั้งบอร์ดประชาสัมพันธ์ ต่อกับแท่นแม่เหล็กใช้งานในพื้นที่สูง วางรางประตูเลื่อน ติดตั้งรางม่าน ใช้งานขาตั้ง ระบบกระพริบช่วยให้สังเกตเห็นได้ง่ายเมื่อใช้งานกลางแจ้ง ปรับระดับพื้น ปูกระเบื้อง วางแนวไฟ ติดตั้งเฟอร์นิเจอร์ และทุกงานที่ต้องการความแม่นยำ ใช้ได้ทั้งในอาคารและกลางแจ้ง ต้อง SMLG สามร้อย เลเซอร์วัดระดับ สิบสอง เส้นจาก MASARU